คลิปนี้ก็เป็นถือเป็นคลิปพิเศษนะคะ มีดาวใหญ่ๆทำการโยกย้ายนะคะ นั่นก็คือดาวพระเสาร์นั่นเอง ดาวพระเสาร์ถือเป็นดาวบาปเคราะห์ดาวใหญ่นะคะ แต่ดาวพระเสาร์ก็ไม่ใช่ดาวร้าย อาจจะเป็นเพราะว่าดาวพระเสาร์บ่งบอกถึงความเหนื่อยยาก ความลำบาก แต่จริงๆแล้วมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเมื่อใดที่ดาวพระเสาร์ให้คุณประโยชน์แล้ว นั่นหมายความว่าคุณจะได้คุณประโยชน์ไม่น้อยเลยทีเดียวเวลาที่ดาวพระเสาร์ให้คุณ ดาวพระเสาร์เนี่ยทำการยกย้ายวันที่ ห้า ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ และการยกย้ายของดาวพระเสาร์ในครั้งนี้นะ ก็จะส่งผลกระทบต่อทุกลัคนาราศีเลยค่ะ เราก็มาเช็คกันดูว่าแต่ละลัคนาจะมีอิทธิพลที่ได้รับจากดาวเสาร์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของเจ้าชะตานะคะ และในช่วงวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ ถือว่าชาวลัคนาราศีมังกรย่อมได้รับอิทธิพลจากการโยกย้ายของดาวพระเสาร์ในครั้งนี้นะคะ มากที่สุดเลย มากกว่าลัคนาราศีอื่นๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าดาวพระเสาร์เป็นการยกย้ายทับลัคนาราศีของตัวเองนะคะ การโคจรกลับมาในครั้งนี้อยู่ยาวแบบสองปีกว่าเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การโคจรกลับมายังบ้านเกิดของตัวเอง บ้านเรือนของตัวเองแบบนี้ ตำแหน่งที่ได้ นั้นเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย อยากจะบอกเลยนะคะว่าการที่ดาวพระเสาร์มาทับลัคนานั้น มีทั้งจุดดีและก็จุดเสียนะคะ ที่จะต้องระมัดระวังนะคะ มีทั้งสองด้านเลย ถ้ามองในแง่ของด้านการงานนะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของมีงานมากขึ้น งานเยอะ งานหนักมากขึ้น งานเหนื่อยมากขึ้น แต่ในช่วงที่งานเยอะงานเหนื่อยเนี่ยค่ะ มันก็จะได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะคะ แต่ในระหว่างการที่ทำงานและการบริหารนั้นน่ะ อาจจะต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยใจ อาจจะมีทั้งสองด้านนะคะ ด้านดีก็คือว่าคุณงานเยอะก็ดี ออเดอร์เข้ามาเยอะก็จริงนะคะ บริหารจัดการกันวุ่นวายนะคะ แต่อีกในมุมหนึ่งนะคะ ก็คือความเครียดนะคะ คุณต้องรู้จักบริหารจัดการความเครียดนะคะ เพราะว่ามันจะมาพร้อมกับความเหนื่อยความเครียดแบบนี้ค่ะ ที่มันจะเข้ามาแบบนี้สองปีกว่าค่ะ ดาวพระเสาร์ลักษณะของเขานะคะ เป็นดาวโทษทุกข์อะค่ะ การโคจรมาทับลัคนาแบบนี้ค่ะ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ที่มันจะต้องเจอกับความเหนื่อยยาก ความยากลำบาก ความเครียดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงาน หรือว่าเรื่องส่วนตัวของคุณก็เป็นได้นะคะ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะคะ ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพไว้ด้วยนะคะ ดูแลตัวเอง หาเวลาพักผ่อน หาเวลาออกกำลังกายนะคะ เสาร์ทับลัคแบบนี้อาจจะทำให้สุขภาพร่างกายของเราทรุดโทรม โหมงานหนักนะคะ หรือว่าออกกำลังกายผิดท่าแล้วเกิดการเคล็ดขัดยอกตามส่วนต่างๆนะคะ หรือบางคนนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้นะ คือการความเครียดนะคะ แล้วก็เกิดไมเกรน แล้วก็อาจจะปวดท้องได้อะค่ะ เกี่ยวกับโรคกระเพาะค่ะ แต่ถ้าจะให้มองจริงๆนะ การโคจรของดาวเสาร์นะ ที่ส่งความเหนื่อยยากความลำบากมาให้กับชาวลัคนาราศีมังกร มันคุ้มค่ากับการแลกมานะคะ คุ้มค่ากับการเหนื่อย คุ้มค่ากับการแลกมานะคะ ดาวพระเสาร์หมายถึงการเงินได้ด้วยนะคะ การเงินที่พูดถึงนี้ไม่ใช่การเงินน้อยๆนะคะ การเงินของดาวพระเสาร์นี่เขามาแบบเป็นเงินก้อนใหญ่โบนัสชิ้นใหญ่ก้อนตัวที่สามารถทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรสร้างหลักสร้างตัวเป็นปึกแผ่นได้เลยทีเดียวค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรถ้าเกิดคุณมีแผนอะไร คุณมีเป้าหมายอะไร คุณสามารถเริ่มได้เลยนะคะ ขอให้ขอให้สู้นะคะ ขอให้แบบฟันฝ่าไปให้ได้ค่ะ มันจะสามารถสร้างเงินสร้างทอง แล้วก็สร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับตัวคุณเองได้ค่ะ เจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นค่ะ ประสบความสำเร็จค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิดมาแบบปุบปับในทันทีทันใดนะคะ เพราะว่าดาวพระเสาร์เขาจะให้คุณแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบช้าๆเนิบๆค่ะ แต่เขาจะค่อยๆเกิดขึ้นค่ะ ก็ประมาณระยะเวลาสองปีกว่าค่ะ ก็คือจุดที่ดีที่คุณสามารถสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะคะ ดีมากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร และก็ยังมีดาวพฤหัสบดีที่เราเข้ามาทับลัคนาของชาวราศีมังกรด้วยนะคะ ดาวพฤหัสมาทับเนื้อทับตัวแบบนี้ จะต้องเป็นช่วงที่คุณใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ ที่มีอยู่นะคะ ใช้สติปัญญานะคะ ใช้ความสามารถที่มีนะคะ มาบริหารจัดการกับงานให้เกิดผลให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ การที่ดาวพฤหัสมาทับแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดาวพระเสาร์ก็เข้ามาทับแบบนี้ค่ะ มันมันเป็นช่วงที่ดาวพระเสาร์กับดาวพฤหัสมาอยู่ด้วยกันก็คือหลังวันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปค่ะ และช่วงนี้แหละที่อาจจะเกิดความอึดอัดใจ อาจจะเกิดความขัดแย้งกันกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของเรื่องส่วนตัวนะคะ หรือการเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านนะคะ อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรใจเย็นๆนะคะ พยายามควบคุมอารมณ์ควบคุมสตินะ ไม่ว่าคุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงหรือเจอเรื่องราวอะไรต่างๆมากระทบเนี่ย อย่า โวกเวกโวยวายนะคะ ก็พยายามตั้งสติไว้ให้มั่นนะคะ ไม่งั้นปัญหามันจะบานปลาย แล้วก็เกิดเป็นเรื่องใหญ่ได้ค่ะ ปัญหาใดๆก็ตามที่เข้ามานะคะ มันไม่ได้อยู่ตลอดไปละค่ะ เดี๋ยวมันก็จะหมดไป เดี๋ยวมันก็จะจางออกไป แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเข้ามาแล้วคุณโวกเวกโวยวาย มันจะทำให้เรื่องเล็กๆมันกลายเป็นเรื่องใหญ่มากขึ้น แล้วก็จะยืดยาวออกไปอีกค่ะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ที่เขาอยู่ด้วยกันแบบนี้ มันจะเกิดเหตุการณ์ประมาณแบบนี้ค่ะ และจะเกิดผลกระทบประมาณแบบนี้ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ที่จะเกิดการเหนื่อยยากนะคะ อาจจะมีขัดกัน อาจจะมีปากเสียงนะกับคนรอบข้างนะคะ รวมไปถึงเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนามังกรใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละอย่างนะคะ ส่วนอีกดาวหนึ่งก็คือดาวพระราหูนะคะ ในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวพระราหูเขาได้มีการโยกย้าย ได้ย้ายราศีนะคะ ดาวพระราหูนะคะ อีกดวงหนึ่งที่เขาทำการย้ายนะคะ เมื่อ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ได้ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งปุตตะนะคะ เป็นจุดที่บอกได้เลยว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะคะ เป็นจุดดีนะ เป็นจุดที่แบบ เอื้อประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรเลยทีเดียว ใครที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าหรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ คุณต้องการต่อยอด หรือคุณต้องการขยับขยายก็สามารถลงมือทำได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ การลงทุนต่อยอดนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่จะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะต้องลงทุน อาจจะต้องใช้เงินนะคะ เพราะว่าดาวพระราหูเขาเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนั่นเองนะคะ ไม่เสียหายนะคะ ช่องทางต่างๆที่คุณกำลังจะเริ่มทำนะคะ ช่องทางหรือหนทางใดๆที่คุณแสวงหาที่จะทำนะคะ ขอให้คุณวางแผนให้ดีนะคะ หาความรู้นะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความรู้แห่งสติปัญญานะคะ มาทับเนื้อทับตัวของชาวลัคนามังกรแบบนี้ค่ะ คุณจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ และคุณจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อนำมาใช้ในการลงทุนนะคะ ว่าเวลาที่คุณลงทุนไปแล้วผลประกอบการจะเป็นยังไงศึกษาทางไหนที่ไล่ให้ดีนะคะ มีโอกาสสำเร็จมีโอกาสรุ่งเรืองนะคะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณเลยกลับมายังตำแหน่งบ้านเรือนของคุณเอง ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเกิดความมั่นคงกับตัวของคุณเองนะคะ ยังไงความเหน็ดเหนื่อยความยากลำบาก มันก็คุ้มค่าที่เราจะเผชิญนะคะ เพราะผลที่เราจะได้รับมันค่อนข้างจะคุ้มค่าจริงๆค่ะ และเขามาแบบก้อนใหญ่เลยอะค่ะ